เรื่องเล่าในวงเล่า
เอาว่าไปเลยบ่ต้องอาย
เอาเว้าจังใดเราเป็นจังใดเอาเว้ามา
ว่าซะว่าเขาว่าซะ
ว่านี่
เห็น เลขมองใด
เห็นเลขอยู่ในกก ไม้อินทินินแล้วครับ
ฮะ
ไม้อินทินินนี่อยู่
ไม่อินทินิน
กกอินทินินนี่
โอ้มันได้เคยได้อยู่บ่ล่ะ
โมโหแล้วมันออก24อยู่นะมันเห็นอยู่24อยู่
เอา เห็น24
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยคือหมาเนาะดึง24มาหลายใบโพด เมื่อตะเว้นเนี่ย
ต้นอินทนินไง
ต้นอินทนิน
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลย
ไปดูก็ได้ทัดเจ๋วแล้วบอก
พาไปเบิ่งติ
ชัด ชัดเลย
ชัดแจ๋วเลย
แต่ ครับแต่ว่ามันต้องข้ามน้ำไปเลย
ฮะ
ข้ามน้ำก็ไป
ข้ามน้ำไปอ๋อบ่ไปดอกทางนั้น
ครับ บ่แต่ว่าไปทางคลองนี่เขาแต่ต้องมุดปลาไป
อ๋อมุดป่าไปไว้ให้ถูกก่อนเถอะ
ไปพุ่น
คอยสิพาคอยไป
เช่น
อันนี้ไป
ไปฟังหวย
เฮ็ดจังใดถึงไปพ้อมัน
ไปฟังหวยพุ่น
โอ้ไปหาปลา
ไปหาป้า
ไปนั่งในกกใหม่ก็เลย เห็น
นั่งในกกไม้นั่งขี่ดิ
หมอก็นั่งคุยว่าที่ไอ้นี่จับป้านี่นะ
อ๋อนั่งจับป้า
ครับป้ามันเขิน
หรือแนมไม่เห็น
แนมไปเห็นนี่ทำตะแกนนี่เขาก็เห็นอยู่เลย้
โอ เห็นได้จับแล้วบ่ได้จับไว้แล้วบ่
บอมเป็นตัวเลขเลยครับ
นั่นแหละเจ้าได้จับเลขไว้แล้วบ่
จับไว้อยู่
จับไว้ดูจับไว้จากใบ
บ่ได้ใบพ่อใบแล้ว
ยังไม่ได้พอใบ
<laughs> ไม่หนาวพอนี่แล้ว
เอา หาบ่พ่อ
ครับ
ก็เอาไปหมดแล้วติ
ครับ
โอ้ของเจเก๋กับบ่มีเนาะ
ครับ
เจเก๋กับบ่มี
เขาเอา
เขาเอาไปแล้ว ผู้ใดเอา
ก็มานอน
เอาไหนบอกว่าบ่ได้
บ่ได้5 1 5
อ๋อ 15515
อ๋อ 515
515
เคยเห็นนี่ยัง
ก็เลย เห็นมันเป็นสีจังไดมันติด
มันเป็นตัวเลขเลยครับเป็น
ใบไม้แล้วเป็น อยู่
กาบ
ในกกไม้หรือต้นไม้ดิ
นี่ต้นไม้
24 นะ
อยู่ในต้นไม้
ครับ24
24
อ๋อบอเล็กเอาหัวเอ้ย
เห็นชัดเจนเลย
ครับ
โอ้เนาะบ่มีผู้ใดไปเขียนไว้บ่
บอกกับไปกับบักน็อตนี่
ฮะ
น็อตก็เห็นนี่มีคนอยู่นี่มาไปเฮ็ดนำกันนี่ไปจับป่านำกันเห็น24
ก็เห็น24สองคนเลย
สองคน
กะว่ามื้อนี้สิจัดจัก100เนาะ
ครับ
เอาส่ำนั้นพอก่อน
ครับเลขเล่าเลขเล่า
เราตัวละ10 บาท
เอา ตัวละ10 บาท
ซื้อตัวละ10 บาทก็พอแล้ว
10 บาท
ย่ำถูกมาบอกเขาเป็นร้อย
บาทหนึงเขาก็
ย่ำซื้อ10 บาทด้วยเนาะ ตีแหละ
ซื้อเด็กเล่าดีกว่า
เอาเดี๋ยวสิมาถามตาอุดนี่เขามีเลขเด็ดด้วยนี่ผู้นี้
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี นี่อาจารย์อุด
อาจารย์อุ
อาจารย์อุ
กรัน
กลันนี่นะครับอาจารย์อุกลันวันนี้ไปไหนบ้างเดินทางกับคุณประวัติ
หลายที่ครับ
หลายที่
ครับ
ที่ไหนเด็ดเด็ด
ที่ไหนเด็ด ก็คืออยู่เลยล่ะ
คืออยู่ปะ
คืออยู่
คืออยู่
วันนี้วิ่ง3ตัวเดียวครับ
เหมือน3ตัวเดียว
3ตัวเดียว
อ๋อมี3อย่าง
มี31 32
31 32
32
จำได้บ่ล่ะ
เดี๋ยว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 
ก็ต้องทาเบิ่งเจ้าของนี่เขียน
3963นี่ครับนี่
เอาเลขหยังเนี่ย อ๋อเลขนี้
ครับ
เลขนี้เอามาฝาก
แต่มาฝากครับ
เอามาฝากบักชัดชัย
ครับฝากชัดชัย
นู่นบักชัดชัยเขาเฮ็ดงานอยู่เขายังบ่เอาดอกเลขอะ
เออเอา
เขาทาก่อนเขาทาเขาเฮ็ดลวกเฮ็ดหยัง
สามตัวนี้ คนที่ให้มาถูกมาเจ็ดงวด
เจ็ดงวดแล้ว
อยู่ปางกูเขาว่าให้อาจารย์อุไปบอก FC เลยงวดนี้
เอามาให้ FC
มีนะ 43 มี
เสื้อสวยเนาะ
เสื้อสวย
เสื้อไปซื้อหมองใดนี่
เออไม่สวยเท่าไหร่หรอก
ฮะเสื้อก็ไปซื้อหมองใดนี่งามแท้
เออนี่ของถม
แสดงแสดงว่าเขาวิ่งแจก
เขาวิ่งแจกครับ
ว่า <laughs> เสื้อนี่เขาวิ่งแจก โอ้เนาะนั่นมันคือเนาะ
คือ
คนนี่มันคือเนาะโอ้ได้ได้ได้เอาออกเกะกะเกะกะก็คือในแบบเลยตัว
ลงทุนลงทุน
ลงทุนนะนะครับโอ้ลงทุนโปรโมทให้เพิ่นนะ
โปรโมทโปรโมทครับนี่
โปรโมทเสื้อให้เพิ่นแน่เอาโอ้ยโปรโมทเสื้อเนาะ
นี่ครับ พระก็งามอีก
พระก็งาม
เอ้ย
โอ้พระนี่เอาปลุกเสกมาคือ
คือ
โอ้นี่นี่
พระองค์นี้หลวงตาแกปลุกเสกก็เด้งเด้ง
ดิ้นเลยดืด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 แล้วแกเอาในเท่าไหร่49องค์หรือเปล่าที่ผมเห็นในนั้นน่ะ
นั่นก็เยอะอยู่
แล้วก็แล้วดิ้นอยู่ดิ้นตัว
ดิ้น
องค์เดียวแล้วให้ตะอุดมันนี่โอ้
องค์เดียว ครับนี่ให้ประมาณนี่บอกใครใครก็รู้หรอกเพราะว่าแถวนี้แกดังหลวงตาแกดัง
นะ มาขอดูใหม่อีกสักรอบหนึ่ง
อีกสักรอบเนาะ
สักรอบหนึ่งอ่ะก่อนสิจากลากันไปนะครับ เลข 16 กันยา 66 นะครับ วิ่ง 3นะครับ มีหยังมี 2 1ไป 3 1 3 2 3 9 6 3นะครับ แล้วก็ซิมีตัวร่องน้ำนะครับ ส่วนร่องก็ 30 73 43นะครับ เอ้านี่นะครับขอเป็นเลขตะอุดนะครับ ชัดใช่ก็ให้เขาขายถ่ายของเขาเนาะเขาก็ยังตีอยู่ เลขว่าไปไหนดอกตะอุดก็อยู่ให้ถ่ายมองนี่แหละถามตะอุดไปนะครับมือนี่นะครับ นี่ชัดชัยเขาก็นี่วันนี้มาที่กระท่อมของชัดชัยนะครับเขาก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรนะครับ อันนี้แกก็อยู่แบบลำบากยากจน นอนอยู่กับหมากับแมวนะครับ นี่ก็หมาเขาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นคนน่ารักนะครับแอดชัดชัยนี่ เป็นคนน่ารักนะครับ วันนี้ก็จะนอนนี่แหละ นอนนี่แล้วไก่นี่แหละครับ
วันนี้ลงเรือเยอะ
เอาเดี๋ยวไปติดตามนะครับ ติดตามนุ่นคนนู้นก็ได้เลขเด็ด24ไว้สั้นโอ้ยนะครับ
ออกไปดูอยู่
และแอดชัดชัยมีเลขเด็ดไหมเห็นบอกว่างวดที่แล้วได้อยู่เยอะเนี่ยฮะงวดที่แล้ว คุณประวัติเขามาหาเลขอะไรงวดที่แล้ว
91
ฮะ
91
มาหาตัวเดียว91แต่ดันไม่มีให้เขา
ไม่มี
ดันมี19ให้เขา โอ้แล้วคุณประวัติก็จะรวยได้ยังไงในเมื่อคุณเอาเลขอย่างนั้นมาให้เขา แต่เขาถูกนะ
เหมาแผงครับ
เขาถูกอยู่นะ คุณประวัตินะครับ เมื่องวดที่แล้วมาหาเลข 91 ตัวเดียว แต่คุณฉัตรชัยได้มีเลขให้เขา 19 ว่ะ โอ้ย เสียดายมากครับ อ่ะ นะครับ ก็ขอบคุณแอดฉัตรนะครับ ในงวดนี้นะครับ ที่มานะครับ วันนี้เดินทางมาที่นี่นะครับ มาหาแอดฉัตรชัยนะครับ มานี่เยอะแยะเลยนะครับ นี่คุณลุงก็มา คุณลุงมีเลขเด็ดบ่ เห็นเมื่อกี้ ดึง
บ่ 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 นี่หลานจับให้
บ่มี เออ อย่ามีหลาย ผมหาเงินซื้อบ่ได้ หลานจับให้
เออ หลานจับให้
อ๋อ หลานจับให้เลขหยัง
นั่น
00 โอ้ย เลข 00 100 เลขหน้า ถ้ามันสิออก สิออกเลขหน้า เบิ่งทรงเนาะ 856 856 กับ 100 856 100 อันนี้ 6 ล้านเลยนะ 6 ล้านเลยนะครับ 6 ล้าน เออ เพิ่นถูก 6 ล้านมา เพิ่นสิยกให้หลานเพิ่นละหมด อ๋อ หลานมาดึงให้เนาะ เมื่อตะกี้ให้หลานมาดึงให้ติ
เออ ให้หลานแล้วมาเอาให้
หลานดึงให้ นี่ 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 เอา
เออ
สามพีและสามพี เบิ่งนานก็บ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมดู <laughs> โดนหลายนะครับ เอา ไปแล้ว ขี้คร้านนะครับ
ครับ
กลับเฮือนผมดูก่อนเด้อ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ อยู่น้ำกกกัน ครับผม
โชคดีทุกคนครับ